สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับช่องของ SuperxClub ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ช่อง SuperxClub ด้วยแล้วกันนะครับ วิดีโอต่างๆก็ลงไว้เยอะแยะมากมายเลยนั้นเพื่อนนะไปรับชมแล้วก็กดติดตามได้ครับที่ช่อง SuperxClub นะเพื่อนนะวันนี้ผมก็อยู่กับเว็บไซต์ SuperxClub เช่นเคยครับเดี๋ยวจะพาไปเล่นสล็อตในค่ายไหนเกมไหนเดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ติดตามกันได้เลยครับ วันนี้ผมจะพาไปเล่นในค่ายของเกมเพลย์นะเพื่อนนะกดเข้าไปเลยครับ รอมันโหลดครับวันนี้มีทุนมาที่ 13,800 ก็อีก 86 บาทครับเดี๋ยวจะพาไปเล่น เกมนี้นั่นเพื่อนนะ เกมนี้ชื่อว่า MAFIA ครับไปเริ่มกันเลยครับ มันหน้าตาแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูรายจ่ายกันสักหน่อยครับมา มี MAFIA ครับแล้วก็จ่ายแพงสุดครับแล้วก็ผู้หญิงครับมีเพชรมีปืนครับมีรถ โรลส์รอยนะเพื่อนนะแล้วก็มีซิก้าครับมีมีดแล้วก็มี ไวน์กับแก้วไวน์ครับ อันนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ free spin นะเพื่อนนะ มีปืนครกเลยนะเพื่อนนะโอ้โบนัส จะเป็นลูกระเบิดครับ โบนัส3ตัวก็เป็นปืนนะเพื่อนนะโอ้น่าเล่นน่าสนใจดีครับ ผมเริ่มต้น bet ที่ เท่าไหร่วะเนี่ย7 บาทครับ เริ่มยังไงวะ กดตรงไหนวะเพื่อน อ๋อนี่ตรงนี้นะ อ่ะขอเริ่มต้นเบสที่30 บาทแล้วกันครับไป โอ้ยได้รถลีมูซีนครับ เท่าไหร่เอ่ย25หรือ25 บาท ไป เอาโบนัสโอ้โหแม่ง free spin ถ้าอย่างนั้น ได้แก้วไวน์ไปครับ10 บาทครับ free spin ไปครับ30 บาทเดี๋ยวไปลุ้นกัน โอ้ย170 บาทเลยว่ะผู้หญิงเข้าครับ โอ้ยโบนัสเกือบเข้าครับเพื่อน75 บาทผู้หญิงอีกละ วายครับได้มา20 บาทแล้วก็เป็นโบนัสเข้าครับแบบนี้ สวยงามครับเลือกยิงศัตรู3รายจาก5รายเพื่อทำภารกิจให้เสร็จครับ ศัตรูของเราตรงไหนดีนะผมเอาคนนี้แล้วกันยิงโป้ง30ครับ แล้วก็เลือก60ครับแล้วก็คนนี้แล้วกันครับ60ครับ ที่ยิงได้ไหมไม่ได้นะเลือก3คนครับ รับไปทั้งสิ้นครับ150 บาทโอ้โหโบนัส นึกว่าจะได้เยอะครับไปกันต่อเลยครับผู้หญิงเข้าแบบนี้ครับ75 บาทครับ จิก้า20 บาท วายครับโอ้โหเข้าดีว่ะ รถเดโมซีนอีกแล้วครับเท่าไหร่25 บาท เอาโบนัสมาอีกครับโบนัสมาอีกแล้วโบนัสเกมครับ ไปดิ อ๋อกดตรงนี้เหรอ โบนัสเข้านี่ choose the อะไรนี่ ท่อนอะไรเหี้ยอะไรวะเนี่ย เลือกอาวุธหนึ่งชนิดในการทำภารกิจครับ เลือกแม่งปืนนี้เลยนะ ได้เท่าไหร่150เหรออะไรวะเนี่ยมีแต่150เลยเหรอ โอ้ได้150 บาทเองว่ะไปครับ ขอรัวหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ เอาโบนัสเข้าอีกแล้วครับ คนไหนดีคนเดิมดีไหม ได้30ครับ ได้60แล้วก็30ครับโอ้โห ได้120 บาทเองว่ะ <laughs> โบนัสอะไรของมันอย่างนี้วะเนี่ยเอา free spin ครับ4แถวเลยครับโอ้โห ไป เฮ้ยมีตัววายครับโอ้580ครับเพื่อน โอ้ยสวยงามครับ ไปครับอีก2 free spin ครับ เป็นตัววายไม่ได้ว่ะ แล้วก็มีอุ้ยมีไหมวะเนี่ย โอ้โหได้ไป680 บาทครับเพื่อนๆครับ มันได้ทั้งหมด3 4ตัวดิโบนัสนะเมื่อกี้นะ ไปอีกสักหน่อยดีกว่า โอ้โหโบนัสเกือบเข้าอีกนะ อ่ะน่าจะเข้ายากแล้วเหรอเพื่อนนะเพราะมันแจกเรามาไป 2-3 รอบแล้วก็เดี๋ยวไปดูเว็บไซต์ SuperxClub กันหน่อยครับ มาก็ถือว่าหอมปากหอมคอนะ ก็มาดูเว็บไซต์ของ SuperxClub หน่อยแล้วกันครับกีฬาครับก็จะมีทั้ง CMD ครับ368ครับแล้วก็ Sbobet แล้วก็มี Winning FT ครับในส่วนของ eSport ครับก็จะมี IA eSport ครับแล้วก็ eSport Blue ครับเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของคาสิโนครับก็จะมี Allbet ครับ Gameplay ครับ Deluxe Pro Izuki ครับ SA Gaming A Asia Gaming ครับหรือว่า AG นะ BBN ครับ Evolution Gaming Vivo Game ครับ Dream Gaming แล้วก็ N2 Life ครับ ในส่วนของสล็อตครับก็จะมีค่ายชั้นนำอย่าง Habanero ครับ Gameplay ครับ S Gaming Soft แล้วก็ Micro Gaming Play Go ครับ Playtrade Evo Play ครับแล้วก็ Dream Trade ครับแล้วก็ CQ9 ครับ ในส่วนของหวยครับก็จะมี Click Lotto 88 ครับแล้วก็ Gameplay นั่นเพื่อนนะ ในส่วนของโป๊กเกอร์ครับก็จะเป็น IDN Poker ครับยิงปลาก็จะเป็น GG Gaming ครับ โปรโมชั่นเดี๋ยวไปดูสักหน่อยครับโอ้โหยาวเป็นหางว่าวเลยนะผมจะอ่านแต่ อันไหนที่มันสำคัญสำคัญแล้วกันครับฝากเงิน 5 ครั้งครับรับเงินคืน 300 บาทครับวันเกิดครับก็ฝากเงินก็ได้รับโบนัสเหมือนกันนะแทงหวยไม่ถูกครับได้รับคืนสูงสุด 1,000 บาทครับฝากครั้งแรก 150% ครับแล้วก็เติมเงินทุกยอดได้ 20% นั่นเพื่อนนะแล้วก็ฝากครั้งแรกได้ 100% ครับคืนเงินกีฬา 1% ครับแนะนำเพื่อนได้ 100 บาทครับคืนเงิน e-sport ครับ 1% ครับคาสิโน 1.2% ครับแล้วก็สล็อตอย่างที่เราเล่นไปเมื่อสักครู่นะ 1.6% เลยนั่นเพื่อนนะ โอ้ถือว่าโปรโมชั่นครบครันครับฝากไว้ด้วยกับเว็บไซต์ SuperxClub ครับแล้วก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ช่อง SuperxClub ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ